บริบทสถานศึกษา ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนเทศบาลสี่ อนุบาลพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ข้อมูลพื้นฐานในโรงเรียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นางรจนากันตินันท์ ได้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี เทศบาลนครอุบลราชธานี ได้ขอความเห็นชอบสภาเทศบาลนครอุบลราชธานี จัดตั้งโรงเรียนเทศบาลสี่ อนุบาลพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ จัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย และได้รับความเห็นชอบจากสภาเทศบาลนครอุบลราชธานี ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่งตั้งนายประสงค์พาเรือง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล รักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสี่ อนุบาลพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ใช้โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลเป็นสถานที่เรียนชั่วคราว สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระราชธรรมโกศล เจ้าอาวาสวัดใต้ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ให้นักเรียน ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ เข้าเรียนร่วมกับนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสี่ อนุบาลพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ที่โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เทศบาลสี่ อนุบาลพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ได้ย้ายจากโรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล ไปใช้สถานที่เรียนที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนเทศบาลสี่ อนุบาลพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ย้ายจากวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ มาเรียนที่เลขที่ สิบเอ็ด ถนนพลแพน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง อุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี บนพื้นที่ หนึ่งไร่ สามสิบสาม ตารางวา ซึ่งเป็นการบริจาคที่ดินของวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ เป็นที่เรียนจนถึงปัจจุบัน โดยมีนายสวัสดิ์ดวงคำ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน ข้อมูลบุคลากรของโรงเรียนและข้อมูลนักเรียน โรงเรียนเทศบาลสี่ อนุบาลพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ บุคลากรในโรงเรียนจำนวน สิบสอง คน นักเรียนจำนวน เจ็ดสิบห้า คน นายสวัสดิ์ ดวงคำ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ สายชั้นอนุบาลสอง นางพิมพิสุทธิ์ เพียรสุขเวช ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ นางสาวยุวดี ดวงคำ ตำแหน่งพนักงานจ้างเหมา นางพัชนีพร ปรีดีสนิท ตำแหน่งครูชำนาญการ นายรัฐพล คงบุญวาทย์ ตำแหน่งครูพี่เลี้ยง นางสาวธนพร อ่อนมณี ตำแหน่งครูพี่เลี้ยง สายชั้นอนุบาลสาม นางกัญญาภัค เศรษฐพันธ์ ตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ นางสาวจันนภา ขจรศาสตร์ ตำแหน่งครูชำนาญการ นางสาวทับทิม ทองพิมพ์ ตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ นางสาวพัชรินทร์ กนะหาวงศ์ ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่การเงินและการบัญชี นางสาวเทพกนิกา ธนคุณ ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการ นายอภิชิต ยนต์สุข ตำแหน่งนักการภารโรง ข้อมูลนักเรียน ชั้นอนุบาลสองทับหนึ่ง ชายเจ็ดคน หญิงห้าคน รวม สิบสอง คน ชั้นอนุบาลสองทับสอง ชายเจ็ดคน หญิงห้าคน รวม สิบสอง คน ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง ชายเก้าคน หญิงหกคน รวม สิบห้าคน ชั้นอนุบาลสามทับสอง ชายเจ็ดคน หญิงแปดคน รวม สิบห้าคน ชั้นอนุบาลสามทับสาม ชายเจ็ดคน หญิงเจ็ดคน รวม สิบสี่ คน
โครงสร้างการบริหารงาน หนึ่ง ออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาและสาระการเรียนรู้บนพื้นฐานของทฤษฎีพัฒนาการ แนวคิดทางการศึกษาปฐมวัย หลักการอบรมเลี้ยงดู และกระบวนการทำงานของสมองด้านการคิดและการจัดการ สอง ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย ความก้าวหน้าในศาสตร์การศึกษาปฐมวัย สาม จัดทำแผนการจัดประสบการณ์และจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นให้เด็กเป็นสำคัญ สี่ จัดกระบวนการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียน การดูแลให้ความช่วยเหลือ จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร และการสร้างรอยเชื่อมต่อระหว่างการศึกษาปฐมวัยกับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้า จัดระบบสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ที่สะท้อนการจัดเตรียมสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ที่จำเป็นต่อกระบวนการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ และจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เหมาะสมกับวัย และมีการพักผ่อนเพียงพอ หก การส่งเสริมและพัฒนาครู บุคลากร พ่อแม่และผู้ปกครอง เพื่อให้สามารถจัดการศึกษาได้ตามปรัชญา วิสัยทัศน์ มาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ และสภาพที่พึงประสงค์ เจ็ด จัดระบบการประเมินพัฒนาการ ผลลัพธ์การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาไปปรับปรุงและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย แปด ประสานความร่วมมือในการพัฒนาเด็กระหว่างสถานศึกษากับพ่อแม่ ครอบครัว ชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย เก้า จัดระบบการประเมินหลักสูตรและพัฒนาประสิทธิภาพของหลักสูตรสถานศึกษา ให้สามารถจัดการศึกษาได้ตามปรัชญา วิสัยทัศน์ มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ และสภาพที่พึงประสงค์ เพื่อส่งเสริมต่อระบบการประกันคุณภาพการศึกษา สิบ จัดทำโครงงานงบประมาณสนับสนุนกระบวนการจัดการเรียนรู้ สื่อ วัสดุ อุปกรณ์ การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และกิจกรรมเสริมหลักสูตร ระบบการบริหารจัดการในโรงเรียน หนึ่ง ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาการที่ครอบคลุมเด็กปฐมวัยทุกคน สอง ยึดหลักให้การศึกษาที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลและวิถีชีวิตของเด็กตามบริบทของชุมชน สังคมและวัฒนธรรมไทย สาม ยึดพัฒนาการและการพัฒนาเด็กโดยองค์รวม ผ่านการเล่นอย่างมีความหมาย และมีกิจกรรมที่หลากหลาย ได้ลงมือกระทำในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เหมาะสมกับวัย และมีการพักผ่อนเพียงพอ สี่ จัดประสบการณ์เรียนรู้ให้เด็กมีทักษะชีวิต และสามารถปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคนดี มีวินัย และมีความสุข ห้า สร้างความรู้ ความเข้าใจ และประสานความร่วมมือให้การพัฒนาเด็กระหว่างสถานศึกษากับพ่อ แม่ ครอบครัว ชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย
ศึกษาบริบทชุมชน ข้อมูลพื้นฐานของชุมชน ชุมชนวัดใต้ สถานที่ตั้งชุมชนวัดใต้ ถนนพลแพน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี บุคคลสำคัญในชุมชน พระราชธรรมโกศล เจ้าอาวาสวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ พระราชธรรมโกศล เป็นพระเถระฝ่ายคันถธุระที่เอาพานธุระในพระราชศาสนามากมาย ด้านการศึกษาให้ความสำคัญทั้งการศึกษาทางปริยัติธรรมและการศึกษาทางโลก โดยการสนับสนุนการศึกษาเยาวชนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับสูง ด้านการปกครองในฐานะเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีให้ความสำคัญในการควบคุม ดูแล และพัฒนาคณะสงฆ์ในเขตการปกครองได้เป็นอย่างดี ด้านสาธารณรูป ถือได้ว่าท่านมีความโดดเด่นในการก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัดและวัดในเขตปกครองได้ดีเป็นอย่างยิ่ง มีสถาปัตยกรรม ศิลปกรรมใหม่ๆและแปลกใหม่อยู่เสมอ บ่งบอกถึงความเป็นผู้รู้และเชี่ยวชาญด้านนี้มาก และด้านการเผยแผ่ท่านก็มีความสามารถเป็นพิเศษ เห็นได้จากคณะศิษยานุศิษย์จำนวนมากให้ความศรัทธาเลื่อมใสในตัวท่าน และเข้ามาทำบุญและปฏิธรรมที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อมิได้ขาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทศกาลสำคัญ จึงถือได้ว่าเป็นพระเถระที่มีความรู้ ความสามารถ สืบสานมรดก เป็นนักปราชญ์ให้คงอยู่กับเมืองอุบลราชธานีต่อไป
วัฒนธรรมประเพณีในชุมชน จังหวัดอุบลราชธานี ได้คัดเลือกคุ้มวัด ภายในเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานี และอำเภอวารินชำราบ ที่มีชื่อเสียงในการประดิษฐ์ตกแต่งต้นเทียนต่างๆ และมีวิถีวัฒนธรรมชุมชนที่งดงาม ราวแปดแห่ง นำมาพัฒนาเสริมศักยภาพ ในการนำชมภูมิปัญญาท้องถิ่นในการประดิษฐ์ต้นเทียน และวิถีวัฒนธรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจ พร้อมทั้งพัฒนาระบบนำเที่ยวสู่ชุมชน เพิ่มทางเลือกให้แก่ผู้สนใจ ชุมชนทั้งแปดแห่งประกอบด้วย ชุมชนวัดผาสุการาม ชุมชนวัดบูรพาราม ชุมชนวัดศรีประดู่ ชุมชนวัดพระธาตุหนองบัว ชุมชนวัดแจ้ง ชุมชนวัดมหานาราม ชุมชนวัดพลแพน และชุมชนวัดใต้ท่าวัดเลียบ ทั้งนี้ชุมชนดังกล่าวพร้อมที่จะเปิดตัวต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาชื่นชมและศึกษาภูมิปัญญาเมืองอุบลในการประดิษฐ์ต้นเทียนพรรษาอย่างลึกซึ้ง ผลิตภัณฑ์ในชุมชน เทียนพรรษา เทียนพรรษาที่ชาวบ้านในชุมชนมาช่วยกันทำเพื่อให้แห่ในวันพรรษาและเข้าร่วมประกวด แล้วเพื่อสร้างและหารายได้เข้าชุมชน เพื่อนำมาปรับปรุงบริบทชุมชนและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนในปีต่อไป